เรียบร้อยครับ แค่จุ่มก็กัดนะ วันนี้ผมมา test งานปลาช่อนนะครับนะฮะ แต่กัดแต่ปลานิลนะ ส่วนปลาช่อนก็โดนกัดแต่หางนะครับ ไม่โดนตาเบ็ดนะ ส่วนปลานิลนี่ก็กัดทั้งวันนะ นี่ครับ นานาหลายคนไม่เชื่อว่าเหยื่อปลอมตกปลานิลได้นะ เหยื่อปลอมปลานิลก็กินเหมือนกันนะ ตัวนี้เป็นปลายางโชคดีรุ่นนิยมนะครับ พอเอาปลายางโชคดีตกช่อนงับแต่หาง ผมก็เลยเอาลูกอมปีศาจมาเล่นบ้างนะครับ เป็นตัวสีเขียวนะ ตัวนี้ สองจุดแปด นะครับ มาดูกันว่าปลาช่อนจะกัดหรือเปล่านะ ตรงนี้น้ำไม่ลึกนะครับ น่าจะประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ เซนนะ ผมก็เลยเคาะๆมานะครับ เคาะแบบสั้นๆนะครับนะนะ เคาะสั้นไม่กินก็เคาะยาวครับ ผมจะเปลี่ยน action ไปเรื่อยนะครับ หากปลาไม่กินนะ ก็หา action วนไปนะครับ จนกว่าปลาจะกิน นี่ก็จะเป็นแบบยกตกอะครับ ตรงนี้น้ำมันไม่ลึกนะครับนะนะ ยกปุ๊บ มันก็จะตกถึงพื้นปั๊บทันทีนะครับ ยกตกยกตกมาเรื่อยๆนะ ตอนนี้ยกจนปวดแขนแล้วนะครับ ปลาไม่กินนะ เดี๋ยวลองเปลี่ยน action เป็น action กอบ้างดีกว่านะครับ เอ้า อะไรกัดวะ เอ้า ปลานี่หว่า เออ พอจะกอเก็บ ปลากัดเฉยเลย ปลานิลกัดอีกแล้วนะครับ ตอนนี้ปลานิลกัดลูกอมปีศาจนะ แล้วปลาช่อนหน้าตาเป็นไงครับเนี่ย หาปลาช่อนต่อไปนะครับ วันนี้โดนกัดแต่ปลานิลนะครับ ถ้าจะเอาปลานิลกลับเนี่ย รถสิบล้อหนึ่งคันเนี่ยน่าจะไม่พอนะ ตอนนี้ยกไปยกมาก็เริ่มปวดแขนแล้วนะ ตีไปตั้งไกลนะครับ พอจะกัดกัดใกล้ๆเลยนะ นี่ไงปลาช่อนตัวแรกของวัน โอ้โห ตัวโคตรใหญ่เลย เดี๋ยวนะดูดิครับ นี่แหละปลาช่อนตัวแรกของวันของผม กัดลูกอมปีศาจนะ
Oh my God!
ส่วนตัวนี้ก็ปล่อยกลับนะครับ ได้เห็นหน้าปลาช่อนแล้ว กลับบ้านดีกว่านะ